โครงการพัฒนาทักษะชีวิตด้วยการย้อมเส้นใยธรรมชาติด้วยสีธรรมชาติ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 มติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 9 มิถุนา 2563 เห็นชอบให้การดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทย เป็นนโยบายของรัฐบาล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ดังนั้น เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นถิ่นของจังหวัดอุทัยธานี และการพัฒนาองค์ความรู้ กระตุ้น ส่งเสริมให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกาย และผู้ที่มีภูมิปัญญาด้านการทอผ้าพื้นถิ่นของจังหวัดอุทัยธานี ใช้วัตถุดิบธรรมชาติและการย้อมสีธรรมชาติ ให้มีความสามารถผลิตผ้าทอที่มีคุณภาพ มีความสวยงาม หลากหลาย และมีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภค สามารถแข่งขันในตลาดได้ จึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาองค์ความรู้และเทคนิคการย้อมเส้นใยธรรมชาติด้วยสีธรรมชาติ เป็นการลดรายจ่ายภายในครัวเรือน จึงจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตด้วยการย้อมเส้นใยธรรมชาติด้วยสีธรรมชาติ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 เพื่อพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าทอของจังหวัดอุทัยธานีให้มีคุณภาพ มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของตลาด เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการย้อมเส้นใยธรรมชาติด้วยสีธรรมชาติ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน เพื่อกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดอุทัยธานี โครงการพัฒนาทักษะชีวิตด้วยการย้อมเส้นใยธรรมชาติด้วยสีธรรมชาติ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าทอจังหวัดอุทัยธานี ได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ และสามารถนำองค์ความรู้ไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ได้ เกิดการสร้างงาน สร้างรายได้แก่ผู้ผลิต ผู้ประกอบการผ้าทอ และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในชุมชน ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ผู้ผลิตผู้ประกอบการผ้าทอจังหวัดอุทัยธานี สืบสานภูมิปัญญาด้านการทอผ้าพื้นถิ่น และรักษาภูมิปัญญาการย้อมผ้าสีธรรมชาติให้คงอยู่สืบไป